วันนี้ที่ทำเนียบค่ะ คุณเลขาครม.คุณณัฐจารีอนันตศิลป์ไม่ตอบอะไรเลยนักข่าวถามเกี่ยวกับเรื่องการพิจารณาคุณสมบัติของครม.ชุดใหม่ อุ๊งอิ๊งหนึ่งเนี่ยนะคะเออไม่ตอบอะไรเลยนะไม่พยหนีอ่ะที่เรามีแต่พยักหน้าหมายถึงว่าตรวจเข้มใช่ไหมพยักหน้าตรวจเข้มคือวันนี้ประเด็นประเด็นอยู่ที่คำว่าตรวจเข้มท่านผู้ชม คือเนื่องจากว่า เศรษฐาเนี่ยกิ้งกือตกท่อชัดๆดังนั้นอุ๊งอิ๊งหนึ่งมาเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องไม่ยอมเด็ดขาดครม.เขาทุกคนเนี่ยเขาสั่งตรวจสอบใหม่หมดเลยไม่ว่าจะชื่อเดิมไม่ว่าจะตำแหน่งเดิมยังไงก็ตามทีและให้แต่ละพรรคคือเมื่อวานเนี้ยให้แต่ละพรรคเนี่ยส่งชื่อมาภายในวันนี้แล้วให้ตรวจกันเองในพรรค
ครับ อ่า อืม
เราก็เริ่มต้นไล่กันก่อนพลังประชาร้าวเนี่ยนะคะเขาตรวจเข้มมากเขาส่งเขาส่งชื่อไปตั้งแต่เมื่อวาน
อ่า <laughs> ค่ะ
นะรวมไทยสร้างชาติส่งรทสชส่งไปแล้วพลังประชารัฐส่งไปแล้ว
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยเป็นคนแรกเลยส่งคนแรกเลยแล้วก็มีชื่อชาดาด้วยนะคะสามพรรคนี้ส่งเรียบร้อยภูมิใจไทยส่งไปแล้วนิ่งเฉยเสียรวมไทยสร้างชาติส่งไปแล้วขิงโดนตรวจสอบเนื่องจากว่าคดีกปปส
อ่าส่งเรียบร้อย อ่า อืม อืม
คือคดีกปปสเนี่ยไม่มีแล้วแต่คดีหมั่นไส้กปปสเนี่ยมี
ยังติดค้างอยู่ค้างใจไม่ใช่ค้างศาลนะมันค้างใจอยู่
เออพี่กอง
เออ
คือไม่อยากเห็นขิงอยู่ในครม.อุ๊งอิ๊งอะเอางี้เออนึกออกปะใช่ไหมคดีคดีรวมไทยสร้างชาติเนี่ยมีติดอยู่
อ่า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 